เฮ้ยแตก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 
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกแตกแตก
มาอีกตัวมาอีกตัว
มันขึ้นทางไหนวะ
ผม
พี่เป๊กมันขึ้นทางไหนพี่
บันไดหลัง
มาได้หลังใช่ไหม
ใครวะกูฆ่าไปเมื่อกี้
มีชื่อขึ้นไหมพี่มันได้ตรงไหนอะ
ไอ้นี่เหรอ 5555ไอ้ XH อะไรเนี่ยปะ
พี่มันต้องเป็น full gear แน่เลยพี่
ตรงบันไดตรงพี่เจ ฟูเกียแหละ ตรงนี้เมฆ
ตรงไหนพี่ลงมารับหน่อยอ๋อ
นี่นี่นี่ นี่ ไม่น่าหมดอ่ะแม่งมาอย่างนี้ไม่น่ามีคนเดียว
มาอีกตัวมาอีกตัว
ผมพี่ไม่คิดผมวิ่ง
มีอะไรบ้างครับ
โอ้เกาะมันแตกเลยเกาะมันแตกเลย
จอฟ้าเลยโหพี่ยิงหมดแม็กอะ
พี่มันมีกล้องส่องทางไกลด้วยผมมากล้องส่องทางไกลแล้วก็กระสุน AR นี่ไง
เหลือตัวหนึ่ง
เมฆเมฆนอนดีกว่าเมฆ
เคมมันบอกให้เคมมันหน่อยมันอยากไปเกิด
แนะนำ
ครบหน่อยนะครบหน่อยนะครบหน่อยนะ
ใครพี่
มีคนอยู่นะมีคนฟาร์มอยู่ข้างล่างอะใครวะเมฆเหรอ
ครบหน่อย
ไม่ครับพี่เจพี่
ผมอยู่ข้างล่าง
มันมีของนะอันเนี้ย มันมีของ เนี่ยของมันเนี่ยมารูทของเก็บได้นะ
โอ้โหยิงต้องนานกว่าจะตายเฮียเมื่อกี้
อ๋อพี่มัน full gear พี่
โอเค